วจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม ข้อหนึ่งก้มลงกราบพระองค์สามครั้งด้วยความศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่คลอนแคลนอันยิ่งข้อสองกำหนดจิตจิตตั้งนะโมสามจบอาราธนาศีลห้า ข้อสามอาราธนากุศลกรรมบทสิบ ข้อสี่เจริญเมตตาเจโตวิมุตติดุจยาน ข้อห้าโยนิโสมนสิการให้น้อมเข้ามาใส่ตนกำหนดชื่อสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ กำหนดจิตพระองค์ ข้าพเจ้าชื่อจันทิพย์แสนสุขโลดภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจะเห็นรูปดังนี้ฉันใดพระผู้มีพระภาคทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน อธิษฐานจิตสิ่งที่ข้าพเจ้ารู้แล้วก็ให้รู้ยิ่งขึ้นที่ไม่รู้ก็ให้รู้สัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ เพื่อถึงการบรรลุวิชาเป็นลำดับลำดับตามความเป็นจริงในยะสัตสีในยะมรรคมีองค์แปดในพระสัจธรรมนี้ขณะเจริญสติในภายในและภายนอก น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
สาธุในอริยสัจสี่ในอริยสัจสี่ ในอริยมรรคมีองค์แปดเนาะ นะคะ ในพระสัทธรรมนี้ขณะเจริญสติในภายในและภายนอก เชิญท่านต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนค่ะ
น้อมกราบ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับ อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม ข้อหนึ่ง สำรวมจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักผู้เดินมรรคดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาท่องสามจบ มนสิการปกิจจะสมุปบาทสายเกิดสายดับ ผู้เดินมรรคกำหนดท่องนิวรณ์ห้ากำฉันทานิวรณ์พยาปาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจะกุกุจฉนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ แผ่เมตตาเจโตวิมุตติ จิต เมื่อจิตรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักให้ผู้เดินมรรคกำหนดชื่อสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หกกำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวะจุลสุญญตสูตร ข้อสองผู้เดินมรรคกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณสมาธิ กำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณทัศนะสมาธิ กำหนดรายละเอียดชั้นอเนยชา ว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลมในวิโมกข์ข้อที่หนึ่งถึงวิโมกข์ข้อที่เจ็ดฌานที่แปด ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่แปด หยุดข้ามกระโดดสลับ ผู้เดินมรรคกำหนดชื่อธาตุวิภังคสูตรผู้เดินมรรคกำหนดท่องพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรจนกระทั่งสาธยายพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรบริบูรณ์ทุกองค์ธรรม ผู้เดินมรรคกำหนดชื่อพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตร ข้อสามถ้าณขณะนั้นเกิดเพื่อนสองไหลไปสู่นันทิเกิดความคิดมีจิตส่งออกวิญญาณเคลื่อนติดตึกวิตกวิจารฟุ้งธรรมฟุ้งซ่านจิตหดหู่ลังเลสงสัยพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีที่ผุดขึ้นมาเกิดเวทนาสามสัมผัสสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาแสดงอาการปวดรุนแรงอย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบอย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัว ลักษณะปิติแบบฌานฤาษีทำให้การเดินมรรคช้าลงช้าลงแสดงรูปแสงสีเสียงกลิ่นตัวสั่นสะท้านตัวโยกตัวโคงตัวเอียงตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสูงตัวพองตัวสะดุ้งตัวหนักตัวเย็นตัวร้อนตัวแข็งตัวหนาบีบรัดแน่นที่กายมีเหงื่อออกน้ำมูกไหลน้ำลายไหลสำรอกไอจามหนาวเย็นชา หนักหัวมึนมึนตื้อตื้องงงเบาเบาลอยลอยปวดฉี่ปวดเอิบ ลักษณะมารจิตบางครั้งเหมือนมดกัดบางครั้งเหมือนมีเข็มมาแทงตามตัวบางครั้งคันตามร่างกายเหมือนมีแมลงหรือตัวอะไรเข้ามาในตาหูจมูกลิ้นกายภายในและภายนอกกายของผู้เดินมรรค ลักษณะจิตตกภวังค์มีอาการวูบหลับโดยไม่รู้ตัวห้ามผู้เดินมรรคออกจากเสาเขื่อนเสาหลักเด็ดขาดทุกๆกรณีผู้เดินมรรคดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาช่องสามจบ มนสิการปกิจจะสมุปบาทใสเกิดใสดับ ผู้เดินมรรคกำหนดท่องนิวรณ์ห้ากำฉันทานิวรณ์พยาปทานิวรณ์ถีนมิทะนิวรณ์อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์แผ่เมตตาเจโตวิมุตติ ผู้เดินมรรคทำซ้ำๆตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสามผิดพลาดนิดเดียวก็ไม่ได้จนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบาๆเย็นสบาย หนึ่งถึงห้า ครั้งหรือมากกว่าก็ได้ ผู้เดินมรรคกระทำต่อเนื่อง ด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญทั้งกลางคืนและกลางวันจน จนเป็นผู้ชำนาญในจิตเข้าสู่ระบบสัมมาตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัพพุริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตตบุรุษ จิตควรแก่การงานมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตสูงมีจิตเลื่อมใสแล้วผู้เดินมรรคทราบชัดรู้ชัดในองค์ธรรมนิวรณ์ห้าเหล่าที่มีอยู่ในตน หลับไปสงบลงแล้วย่อมเกิดปาโมทย์ความอิ่มใจความเบิกบานใจความผ่องแผ้วในใจ เมื่อเกิดปาโมทย์แล้วย่อมเกิดปิติเมื่อมีปิติในใจกายย่อมสงบเมื่อมีกายสงบย่อมได้เสวยสุขสุขเวทนาปรากฏชั่วครู่ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์เกิดทุกขเวทนาปรากฏภายในจิตเวทนาน้อยๆเวทนาปานกลางเวทนาแรงกล้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์เกิดอทุกขมสุขเวทนาไม่แยแสไม่สนใจในสุขเวทนาไม่สนใจในทุกขเวทนา ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์เกิดอุเบกขาอุเบกขาปาโมทย์ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์เกิดสุขเวทนาเกิดทุกขเวทนาเกิดอทุกขมสุขเวทนาสะสมอุเบกขาอุเบกขาสัมโพชฌงค์เต็มรอบแห่งการเจริญ อินทรีย์ห้าประชุมลงย่อมยังสัทธินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความน้อมใจเชื่อ ยังวิริยินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความประคองไว้ยังสตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเข้าไปตั้งไว้ยังสมาธินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่านยังปัญญินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเห็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรม ทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูปเหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูปปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูปคุณแห่งรูปโทษแห่งรูป และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหะมัตมินะเมโสอัตตา ผู้เดินมรรคมีความเพียรเพ่งด้วยปัญญาอันยิ่งโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาททราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่กายเริ่มเบาหายไปในความรู้สึกลมที่หยาบจะเริ่มละเอียดละเอียดเบามากจนกระทั่งลมอัสสาสะและปัสสาสะดับมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เป็นผู้มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ ผู้เดินมรรคกำหนดเข้าอุโบสถเก้าเป็นผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ แผ่เมตตาจิตโตวิมุตติในกลางคืนและในกลางวัน ถ้าหวังว่าจะวางเฉยเว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูล ซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้นอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่ อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ ดูก่อนอานนท์อย่างนี้แลชื่อว่าพระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้วบรรลุวิชา อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะเก่งมาก อนุโมทนาสาธุค่ะท่านจันทิพย์แสงสุขโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับ สมาธิระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะนะคะ ก็ สำเร็จด้วยดีเนาะท่านก็ได้สาธยายขึ้นธรรมแล้วก็ขั้นตอนในระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะเหลือสาธยายพระสูตรนะคะพระสูตรชื่อ
พระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะหนึ่งทับสอง สองทับสองเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุก็ในการต่อไปนะคะในการต่อไปก็จะได้ท่องแต่ตอนเนี้ยท่านก็ท่องได้แล้วแหละ นะคะแต่ยังมีความตื่นเต้นอยู่ก็ไม่เป็นไร นะคะตอนนี้พอเราท่องขึ้นทำกับขั้นตอนณขณะนี้อาการทางจิตเป็นอย่างไรเอ่ยพอได้ท่องแล้วสาธยายสององค์นี้เสร็จแล้วอะค่ะ
ข้าพเจ้าหมดความตื่นเต้นนะท่านอาจารย์แล้วก็เขาก็เบาลงเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
โล่งเบาเนาะเพราะท่านกำหนดสมาธิ
ท่านเจ้า
นะคะพอท่านพอท่านกำหนดสมาธิเมื่อกี้เมื่อแต่ตาที่ท่านกำหนดสมาธิสาธยายขึ้นทำกับขั้นตอน ทรงอุเบกขาอะไรเอ่ย
อุเบกขาตรงนี้อุเบกขาปราโมทย์เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้องกราบค่ะ
สาธุ ทรงอุเบกขาปาโมทย์ อะไรคือหมายทำให้ท่านทราบว่านี่คืออุเบกขาปาโมทย์
เขามี กายที่เบาโล่งโปร่งอยู่ตรงนี้เจ้าค่ะที่ข้าพเจ้าได้เคยสัมผัสมาทุกทุกเช้าแล้วก็ทุกกลางคืนอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ที่ข้าพเจ้าเจริญมรรคอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ อาการเขาก็จะเป็นอย่างนี้ที่อยู่ในในในระยะอุเบกขาปราโมทย์เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุนั่นคือจิตอ่อนควรแก่การงานถูกต้องไหม
ค่ะ ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืม จิตอ่อนควรแก่การงานนะคะนิวรณ์ห้าหลับ ก็อนุโมทนาสาธุค่ะนะคะเก่งมากเก่งมาก
น้องตามอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ